ชีวิตเราไม่มีอะไรแน่นอน กำลังอยู่อย่างสุขสบายจู่ๆก็อาจมีมือที่สามมาทำลายครอบครัวให้บ้านแตกสลายขาด จนคนในบ้านเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นเลยก็ว่าได้ ดังชีวิตฉันที่ผ่านมา ตอนนั้นฉันอายุเก้าขวบ มีน้องสาวอ่อนกว่าหนึ่งปี การเรียนของฉันและน้องดีทั้งคู่ ไม่มีความกังวลใจอะไร ถึงแม้ว่าแม่กับพ่อจะหย่าร้างกันแล้ว เพราะแม่ทนความเจ้าชู้ของพ่อไม่ไหว แต่ฉันไม่โทษแม่หรอก อยู่มาวันหนึ่งฉันได้ขอให้พ่อพาไปบ้านเพื่อนพร้อมกับน้องสาว แต่พ่อหาบ้านเพื่อนของฉันไม่เจอ พ่อจึงชวนเราไปบ้านเพื่อนของพ่อแทน พวกเราก็ตกลง เรามาถึงบ้านหลังหนึ่งที่มีคนนั่งล้อมวงกินเหล้ากันวงใหญ่ พ่อก็เข้าไปร่วมวงด้วย ดิฉันและน้องสาวนั่งข้างๆพ่อ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาตีสนิทกับพ่อฉัน ทำเป็นรินเหล้าให้ และชวนน้องสาวฉันไปเต้น น้องก็เต้นโดยไม่คิดอะไร แต่ส่วนตัวฉันไม่ค่อยชอบหน้าเธอเลย รู้สึกแปลกๆ ดึกเข้าฉันเริ่มง่วง จึงชวนพ่อกลับบ้าน พ่อบอกให้นอนที่นี่แหละ ฉันไม่ยอมจะกลับไปนอนที่บ้านแต่พ่อก็ไม่ฟัง เพราะตอนนั้นพ่อกำลังเมาได้ที่จึงเมาหลับอยู่ที่นั่น นาสุผู้หญิงคนนั้นพาฉันไปนอนข้างบน เธอจัดที่นอนให้ทำดีกับฉันและน้องทุกอย่าง จับแก้มทำเป็นเอ็นดู แต่ฉันก็ยังไม่ชอบหน้าเธออยู่นั่นแหละ ฉันรู้สึกว่าเธอจะชอบพ่อฉันนะ พอฉันทำเป็นหลับนาสุก็ย่องลงไปหาพ่อจริงอย่างที่ฉันคิด หลังจากนั้นพ่อก็แต่งงานกับนาสุ ทั้งที่รู้จักกันไม่ทันถึงเดือนแล้วนาสุก็ท้องกับพ่อ นาสุทำเป็นดีกับพวกฉัน พาพวกเราไปเที่ยว ซื้อของบ้างเดินห้างบ้าง ตอนนั้นพ่อฉันมีเงินมากพอให้นาสุจับจ่ายใช้สอยอย่างฟุ่มเฟือย นานวันเข้านิสัยแท้จริงของเธอก็เปิดเผย เธอชอบเข้าไปร้านเสริมสวย ทำผม แต่งตัวสวย ซื้อของไม่จำเป็น และเริ่มตีฉันเพราะไม่ยอมเรียกเธอว่าแม่ จนฉันจำใจเรียกแม่สุ วันหนึ่งเธอแผลงฤทธิ์ เมื่อแม่ฉันมาหาและซื้อผลไม้ข้าวของต่างๆมาฝากพวกฉัน แล้วเรียกแม่สุกินด้วย แต่เธอทำหยิ่งไม่กิน แล้วยังแสดงกิริยาซ้ำซามกระทืบเท้าไม่พอใจแม่อีก แม่ไม่ได้มาแย่งพ่อสักหน่อย แม่มาหาลูกต่างหาก แต่แม่ก็มาบ่อยขึ้นจนแม่สุทนไม่ได้ ด่าแม่ฉันว่า ไม่ต้องมาที่นี่อีกแล้ว เพราะที่นี่ไม่ต้อนรับ แม่ได้แต่น้ำตาซึมไม่พูดอะไร แม่ถามกับพวกเราว่าตกลงลูกๆจะไปอยู่กับแม่ไหม เพราะแม่คงไม่มาที่นี่อีกแล้ว ฉันร้องไห้ตัดสินใจไม่ถูก เพราะตอนนั้นเป็นเด็กไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ได้แต่กลัวแม่สุจึงตัดสินใจผิดพลาดมาก บอกแม่ว่าจะอยู่กับพ่อ แม่ได้ยินก็ร้องไห้ ฉันกลั้นน้ำตาไม่ให้ใครเห็น หลังจากนั้นแม่ต้องแอบมาหาฉันที่โรงเรียน หรือไม่ก็นัดให้พ่อพาไปร้านอาหาร แม่ซื้อของเล่นให้ แต่ก็ต้องหลอกแม่สุว่าพ่อซื้อให้ ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะพ่อตามใจเมียใหม่ เพราะเธอกำลังจะมีน้อง ถึงวันแม่แห่งชาติแม่ไปที่โรงเรียน ฉันกับน้องซื้อดอกมะลิมาไหว้แม่ ขณะนั้นมีเสียงเพลงค่าน้ำนมดังขึ้น ฉันกับน้องอึดอัด เหมือนมีหลายอย่างขวางกั้นความสัมพันธ์ระหว่างเราแม่ลูก จึงร้องไห้ออกมาท่ามกลางนักเรียนที่กำลังกราบแม่ บรรยากาศตอนนั้นเศร้าไปถนัดตา และฉันกับน้องก็แอบมาพบแม่เรื่อยมา แม่ซื้อสร้อยทองให้ฉันและน้อง ใส่ได้ไม่นานพ่อก็มาขอยืม แล้วก็หายเงียบไป พ่อเอาไปหลายครั้งไม่เคยคืนแม้แต่เงินที่แม่ส่งมาพ่อก็เอาหมด แม่สุไม่ให้เงินฉันไปโรงเรียนบ่อยนักนานๆทีถึงจะให้ มีข้าวกลางวันที่โรงเรียนให้กินทุกวันอยู่แล้วแต่หลังอาหารนี่สิต้องกินน้ำก๊อกในห้องน้ำโดนเพื่อนล้ออยู่เรื่อย พ่อกับเราก็มีทั้งรถทั้งบ้านแต่ลูกไม่มีเงินซื้อน้ำไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ยอมให้เงินเราไปโรงเรียน ฉันแอบร้องไห้ในห้องน้ำบ่อยปลดปล่อยความทุกข์ที่อดกลั้นมานาน ฉันทนเพราะนึกว่าคงจะดีขึ้นแต่เปล่าเลย แม่เลี้ยงตัวแสบทำฉันเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจเมื่อมีนักเรียนชายร่วมห้องเขาชอบฉันเราไม่เคยมีอะไรเกินเลยพอข่าวถึงหูแม่เลี้ยงเขาถึงกับวิ่งมาตบหน้าฉันฉาดใหญ่ด่าว่าสารพัดสรุปเองเลยว่าเรามีอะไรกันแล้ว แถมว่าไปตบไปไม่ยั้งจนหน้าชาไปหมดฉันเจ็บมากร้องไม่ออกเลยทำไมไม่ฟังที่ฉันอธิบายบ้าง ยิ่งนานวันนิสัยก็ยิ่งออกเธอยิ่งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเอาเงินพ่อฉันไปเที่ยวส่วนมากจะเสริมสวยและซื้อของที่ไม่จำเป็นโดยเฉพาะซื้อของกินและขนมให้ลูกเธอแต่ไม่เคยซื้อให้ฉันกับน้องเลย นอกจากลูกของตัวเองกินเหลือก็โยนเศษๆมาให้ เวลาลูกเธอหิวก็ร้องโยเยบ้างแต่ฉันกับน้องกลับถูกตีจนหลังลายโดนตีทุกวันจนเลือดซึม เราผลัดกันทายาในห้องทั้งน้ำตา พอฉันอายุได้สิบสองปีเขาก็ยึดบ้านที่เราอยู่ไปเพราะมีคนคอยผลาญอยู่ตลอดเวลา รายรับของพ่อไม่พอกับรายจ่ายแต่เธอยังโลภไม่พอยังอยากอยู่บ้านใหม่ที่ใหญ่กว่าพ่อก็ตามใจยอมขายรถของพ่อเพื่อสนองตัณหาแม่เลี้ยงซื้อบ้านใหม่ อยู่ได้ไม่นานก็โดนยึด พวกเราเลยต้องย้ายไปอยู่บ้านพักของข้าราชการที่ต่างจังหวัด แต่ผู้หญิงคนนี้ยังคงใช้เงินฟุ่มเฟือยกับตัวเองและลูกทั้งๆที่รู้ว่าพ่อฉันต้องทำงานคนเดียว เธอไม่ยอมช่วยทำมาหากินเลยเอาแต่นอนอยู่บ้านไปทำผมบ้างซื้อเครื่องสำอางราคาแพงมาใช้บ้าง แต่สำหรับฉันและน้องบาทเดียวก็ไม่ให้ใช้ เวลาแม่เลี้ยงโมโหฉันจะเอาไม้แขวนเสื้อบิดเป็นเกลียวฟาดฉันหลายที ฟาดไปทั่วจนตัวฉันลายเนื้อตัวเต็มไปด้วยแผลเป็นโดนตีโดนตบไม่เว้นวัน ฉันข้างแค้นคิดในใจว่าสักวันเวรกรรมต้องตามทัน ฉันใฝ่ฝันที่จะเรียนด้านศิลปะแต่พ่ออยากให้เรียนพยาบาลทำไมต้องฝืนความรู้สึกกันด้วยนะคิดว่าการได้ทำสิ่งที่เราชอบก็มีความสุขแล้ว คืนนั้นฉันนั่งวาดรูปอยู่ในห้องแม่สุเข้ามาเห็นก็ตวาดดังลั่นเธอฉีกกระดาษวาดรูปของฉันว่าฉันวาดรูปทำไม ฉันตอบทั้งน้ำตาว่ารักงานด้านนี้เธอตบฉันใหญ่อดแปลกใจไม่ได้ว่าฉันทำผิดอะไร หลังจากนั้นการเรียนของฉันตกไปมากเรียนไม่รู้เรื่องคนข้างบ้านทนดูไม่ได้ที่เธอตีฉันอย่างไร้เหตุผลตีเหมือนหมูเหมือนหมาฉันก็ไม่มีทางสู้ด้วย เขาจะไปแจ้งความโทษฐานทำร้ายเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าแต่ก็กลัวว่าฉันจะโดนหนักกว่าเดิมจึงไม่กล้าไป ฉันมีพ่อก็เหมือนไม่มีเพราะพ่อตามใจแม่เลี้ยงทุกอย่าง อายุสิบสามฉันเริ่มเป็นสาว รู้สึกพ่อชอบมองฉันกับน้องแปลกๆฉันรู้สึกไม่ดีจึงรีบติดต่อไปหาแม่ รุ่งขึ้นแม่รีบมาพวกเราเก็บเสื้อผ้าไปกับแม่ พ่อโมโหมากเมื่อรู้เข้าพวกเรารีบพากันขึ้นรถไปกับแม่ พอมาอยู่กับแม่ความสุขเหมือนกลับมาอีกครั้ง ฉันกับน้องดีใจมากกับการตัดสินใจที่ถูกต้อง วันหนึ่งฉันไปเที่ยวที่จังหวัดมหาสารคามไปเยี่ยมญาติฝ่ายพ่อจึงได้ข่าวว่าพ่อไปทำงานต่างประเทศแล้วและจะกลับมาที่นี่ ฉันจะอยู่คอยพบพ่อขณะที่รอก็เจอแม่สุทำเป็นเดินเชิดฉันเองก็เฉยแต่ในใจคิดลองมาทำอะไรฉันสิได้เจอแน่หมั่นไส้มานานแล้ว คนแถวนั้นเขาลือกันว่าแม่สุต้องเป็นบ้าไปแล้วเที่ยวด่าคนไปทั่วและชอบด่าว่าพ่อไม่ยอมส่งเงินมาสงสัยส่งเงินไปให้เมียเก่าแน่ แม้ฉันก็อยากกับพ่อแถมมีแฟนใหม่แล้ว เรื่องอะไรจะยุ่งกับพ่ออีกคนแถวนั้นเขาเบื่อหน้าแม่สุกันทุกคน ป้าฉันบอกว่า นี่นะยายคนนี้รู้ทั้งรู้นะว่าพ่อทำงานอยู่คนเดียวแทนที่จะช่วยกันประหยัดกลับใช้เงินฟุ่มเฟือยเสริมสวยแล้วก็ซื้อกับข้าวมากินวันละหลายร้อยแล้วก็กินทิ้งกินขว้างไปบอกพ่อแกให้เลิกกับนางคนนี้ไปอยู่กันก็มีแต่จะฉุดต่ำลงเชื่อสิ พอพ่อกลับมาแม่เลี้ยงทำเป็นเยาะเย้ยเชิดใส่คนแถวนั้นใหญ่ ลงจากรถได้แม่สุรีเข้าไปเอาเงินพ่อทำได้จากต่างประเทศทั้งหมดไปอวดชาวบ้านร้านตลาดว่าผัวข้าเก่งพวกเอ็งมีเงินขนาดนี้มะอย่างพวกเอ็งคงไม่มีปัญญาหรอก ฉันไม่พูดอะไรปล่อยไปตามบุญตามกรรมพ่อเลือกผู้หญิงคนนี้เอง ฉันกลับกรุงเทพได้ไม่นานพ่อก็มาหามาขอเงินบอกว่าตอนนี้พ่อไม่มีเงินไม่มีที่อยู่ช่วยพ่อได้ไหม ฉันช่วยพ่อเพราะตอนนั้นฉันมีงานทำแล้ว ฉันเช่าห้องให้พ่อแม่สุและลูกเธออยู่รวมมัดจำด้วย และพ่อก็มาขอให้ฉันหางานให้อีกเพราะความสงสารพ่อฉันจึงเช่าร้านค้าในตลาดให้พ่อทำร้านขายส้มตำลาบน้ำตก พ่อบอกว่าตอนนี้ไม่มีเงินกินข้าวขอเงินอีกฉันก็ให้ค่าเช่าร้านอีกมัดจำอีก ฉันไม่เข้าใจว่าเงินที่พ่อได้จากการไปทำงานที่ต่างประเทศมันหายไปไหนหมด พอถึงวันที่ฉันจะขายของพ่อขอให้ฉันซื้อรถเข็นให้อีกพ่อถึงจะยอมขายฉันถามว่าทำไมไม่ใช้โต๊ะพ่ออ้างว่ามันดูตลก แต่ฉันว่าแม่สุให้พ่อมาพูดมากกว่า คนอย่างนี้ก็มีด้วย ฉันหันไปมองแม่สุที่นั่งกินน้ำอัดลมหน้าตาเฉย ฉันก็ให้เงินพ่อไปซื้อรถเข็นอีกคิดว่าคราวนี้คงเริ่มขายได้สักทีแล้วนะ แต่วันรุ่งขึ้นฉันไม่เห็นใครมาขายของที่ร้านที่ฉันจองให้เลย ฉันไปหาพ่อที่ห้องเช่าพ่อบอกเงินไม่พอซื้อของขายฉันก็ให้ไปอีก ครบเดือนหนึ่งฉันก็ต้องจ่ายค่าเช่าห้องของพ่ออีกรวมค่ากินอีก ค่าใช้จ่ายของฉันตอนนั้นมากจนเงินที่มีเก็บเหลือน้อยลงทุกวันพ่อก็ยังไม่ยอมไปขายของนอนอยู่บ้านกับแม่สุหน้าตาเฉย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อไม่ยอมทำงานทั้งที่อายุแค่สี่สิบสองเท่านั้น และเงินที่ให้หายไปไหนหมด แม่สุก็ไม่เคยลุกขึ้นมาช่วยทำมาหากินเลยเสียค่าเช่าร้านโดยเปล่าประโยชน์กว่าเงินเดือนจะออกฉันก็ไม่มีเงินให้พ่อแล้วแม่สุทนอยู่อย่างอดๆอยากๆไม่ได้เลยหนีพ่อไปอยู่กับพี่ชาย ฉันดีใจมากนึกว่าจะแยกทางกันจริงๆจึงให้เงินพ่อเต็มที่แต่พ่อก็โทรเรียกแม่สุมาอีกบอกว่าตอนนี้ตนมีเงินแล้วเธอก็วิ่งโร่กลับมาหาอีกเพราะเงินตัวเดียว พ่อ ผู้หญิงคนนี้มันยังไงกันแน่นะพอเห็นฉันเอาเงินมาให้พ่อก็กลับมาพอเงินหมดก็หนีไปอย่างนี้มันใช้ไม่ได้นี่ ฉันหยุดให้เงินพ่อทันทีที่รู้ว่าคนที่ใช้ไม่ใช่พ่อฉันแต่เป็นเมียพ่อที่พ่อรักจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นต่างหาก จนถึงวันแต่งงานของฉันกับคนรักพ่อไม่ชอบเพราะเขาจนสินสอดไม่มีแต่ที่จริงแล้วแม่สั่งไม่ให้เงินสินสอดพ่อเพราะอยากให้เราเอาไปทำทุนเองทุกวันนี้ฉันอยู่กินกับสามีมีบ้านหลังหนึ่งมีงานทำช่วยกันประหยัดไม่มีหนี้สินวันหนึ่งพ่อโทรเข้ามาขอเงินถึงฉันมีแต่ฉันก็ไม่ให้อีกแล้วฉันต้องประหยัดเผื่อฉุกเฉินฉันเลยบอกพ่อว่าให้ไม่ได้พ่อ คนเรานี่แปลกนะเคยทำร้ายเรามาแต่ทำไมเขายังไม่รู้สึกอายที่จะขอเงินเรา เวลาเรามีเงินมาทำดีด้วย อยากฝากบอกผู้ชายทุกคนว่าถ้าคุณมีลูกแล้วและคิดจะแต่งงานใหม่ขอให้ดูใจกันให้ดีไม่เช่นนั้นลูกสาวคุณอาจเป็นอย่างฉัน